สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นทำสามชั้นทอดไปวัดค่ะ ไปฉลองธรรมสัญจรโครงการ ไปฉลองธรรมสัญจรทำบุญ9วัดค่ะ วันนี้เป็นวัดที่9วันฉลอง บุญใหญ่ค่ะ ส่วนเครื่องปรุง ก็จะมี ผงปรุงรส ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ตรงนี้อาจจะมืดหน่อยค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆระหว่างรอทอดหมูสามชั้น ก็จะมาซาวข้าวหุงข้าวซ้อมมือไปวัดค่ะ ที่ป้านีเทใส่บัวแบบนี้ก็จะมีผงนัว มาใส่ไว้1ช้อนชาแล้วเทน้ำซาวข้าวลงไป ซาว3ครั้งนะคะ แล้วก็เทลงไปแล้วก็เติมน้ำอีก เติมน้ำอีกเท่าตัวแล้วไปรดตามต้นไม้เพื่อจะได้ผลผลิตทานทั้งวันทานตลอดปีค่ะ นี่คือข้าวซ้อมมือผสมมีทั้งข้าวแดงข้าวไรซ์เบอร์รี่ปนกันค่ะ จะทานข้าวซ้อมมือค่ะ ที่เห็นดำๆเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ หลังจากหุงข้าวเสร็จเดี๋ยวมาชม สวนนิดหนึ่งนะคะ ระหว่างหมูสุกค่ะ เขาเรียกว่าทำบุญให้หมดตัว อย่าทำตัวให้หมดบุญ ก่อนทำบุญให้หมดตัวก็คือก่อนทำนี้ก็ต้อง มีความตั้งใจ มีอย่างไหนเราก็เต็มใจทำอย่างนั้น ถ้าเราให้มีแล้วค่อยทำเหมือนกับเรา ทำบุญจากของที่เหลือ แต่ถ้าเรามีอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ทำด้วยความตั้งใจ อย่าทำตัวให้หมดบุญก็หมั่นสะสมบุญตลอดค่ะ อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตักมาพักไว้ในกระชอนก่อนค่ะ แล้วค่อยไปใส่จานไว้ น่าทานไหมคะ เอามาไว้ตรงที่สว่าง ลืมบอกค่ะ ก่อนจะหมัก ป้าเอาไปต้มก่อนค่ะ สามชั้นเอาไปต้มก่อนค่ะ หมักทิ้งไว้1คืนนะคะ หมักช่องฟิตไว้1คืนค่ะ กระทะสุดท้ายเราก็ใส่ใบมะกรูดไปทอดด้วยนะคะ ส่วนพริกแห้งคั่วเอาต่างหากค่ะ จะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ เอาไปแกล้มแก้เลี่ยนค่ะ เดี๋ยวมาชมนะคะว่าป้านีเตรียมอะไรไปฉลองธรรมสัญจรบ้างค่ะ ความจริงต้องทุบกระเทียมใส่ลงไปทอดสุดท้ายด้วยนะคะ ทุบกระเทียมลงไปทอดด้วย แต่อันนี้ กระเทียมหมด เราก็เลยเครื่องมีแบบไหนก็ทำแบบนั้นค่ะ แต่ก็รับรองอร่อยค่ะ เพราะว่าเราใส่ใจ ใส่ใจตั้งใจค่ะ เพื่อนๆค่ะน้ำมันที่เราทอด3ชั้นเสร็จนะคะเอาข้าวเย็นลงมาทอดสัก2ทัพพี เอาลงมาทอดน้ำมันก็จะเป็นน้ำมันใหม่ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็เศษผงเศษอะไรนะน้ำมันก็จะหมดไปค่ะ ลองดูนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ พร้อมค่ะ เพื่อนๆพร้อมไหมคะ เตรียม ไปฉลองงานธรรมสัญจรทำบุญ9วัดวันนี้ค่ะ ของตามกำลังที่เรามีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ พาเพื่อนๆไป ทำบุญฉลองธรรมสัญจรทำบุญ9วัดจ้ะ ป้านีพูดไม่เก่งค่ะ ขออภัยที่พูดไม่เก่ง ประดิษฐ์คำพูดไม่ถูกไม่ต้องก็ขออภัยนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับบุญอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการเติมหลังคาให้ป้านีนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ งานดีๆ ปัจจัยดีๆ สุขภาพดีๆ เฮงๆ ปังๆ บุญรักษาทุกท่านนะคะ ถ้าป้านี พูดคำอธิบาย พูด หรือใส่หัวข้อไม่ถูกต้องฝากแนะนำด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เติมหลังคาเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านีด้วยนะคะ ฝรั่งจะไม่เอาไปทั้งลูกนะคะ เดี๋ยวจะเจาะใส่กล่องไปค่ะ จะได้น่าทานค่ะ ส่วนหมูสามชั้นทอดนี้ เราไม่ได้ไปฉลองธรรมะอย่างเดียวนะคะ ได้แบ่งให้น้องใส่บาตรพระวัดป่าในบ้านเราด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเอาใส่กล่องค่ะ ใส่กล่องไปจะดูน่าทานกว่าค่ะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจอีกครั้งค่ะ